สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือนชาแนลอีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เนาะทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู้ผู้สุขคนพี่น้องจ๋าที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนที่เข้ามาชมช่องป้าเดือนชาแนลนะคะแล้วก็ขอพี่น้องป้องปายสู้ผู้สุขคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกันสู้ผู้สุขคนนะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะคลิปนี้เนาะ ก็อยากตัวแอดมินเองก็จะให้ดู เกี่ยวกับสาวเขมรอย่างที่หัวข้อคลิปพูดไปแล้วเนาะว่าวันนี้จะคุยเรื่องสาวเขมรนะคะสองสาวเขมรวันนี้ที่มีความคิดแตกต่างกันว่าอีกคนหนึ่งเขามีอุดมคติที่มีอคติกับประเทศไทยแล้วก็มีความคิดที่แบบว่า ฝังจิตฝังใจของเธอว่าทำไมคนไทย เรียกชาวกัมพูชาว่าเขมรนะคะแล้วกับอีกสาวเขมรอีกคนหนึ่งซึ่งเธอได้เข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็มาร่ำเรียนในประเทศไทยเธอเข้าใจความหมายคำว่าเขมรกับคำว่าต่างด้าวนั้นอย่างไรสองสาวนี้มีความคิดแตกต่างกันอย่างไร เราไปชมบางช่วงบางตอนกันก่อนเลยเนาะนะคะ
บอกคนที่ไปสำรวจภาษาไทยกับกัมพูชาค่ะทำไมต้องเรียกชาติหนูเขมรเขมรน่ะโอเคขอโทษนะพอดีหนูพูดภาษาเสียมไม่ชัดล่ะ
โกรธไหมคะที่เธอเรียกเสียง
โกรธไหมยังไงรู้สึกยังไงบ้างหนูเรียกเสียมอ่ะ เรียกกัมพูชากัมพูชาสิคะพี่ทำไมต้องเรียกเอ่อเขมรเขมรน่ะ มันไม่เพราะ
มาสะอึก
นายเป็นคนไปสำรวจภาษาไม่ใช่เหรอแล้วไม่รู้ความหมายจะมาพูดมาสะเอะทำไมคะ
เรียกประเทศไทยว่าเสียง
เนี่ยตอนนี้หนูอยู่เสียมนะ ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยค่ะแล้วพูดนี่ไม่ใช่พูดภาษาไทยนะพูดภาษาเสียมค่ะขอโทษนะอย่าโกรธหนูค่ะ พูดดีๆแบบพูดแบบ ให้ดูฟังดีหน่อยก็ได้นะแล้วมาสะเอะตัวเองว่าเป็นคนสำรวจภาษาไทยกับกัมพูชาทำไมไม่เรียกกัมพูชาคะเรียกเขมรเขมรอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย นี่ขอฝากบอกคนที่ไปสำรวจภาษาไทยกับกัมพูชาค่ะ
ได้ยินกันแล้วเนาะว่าสาวเขมรคนนี้เขาพูดว่าอย่างไร คนไทยเป็นคนที่สำรวจภาษาแต่ทำไมไม่รู้ความหมายแล้วก็สะเอะมาเรียก กัมพูชาว่าเขมรทำไมไม่เรียกกัมพูชานะคะเพราะว่าคำว่าเขมรมันเป็นคำพูดที่ไม่เพราะนะคะเธอเจ็บปวดนะคะคำพูดเนี่ยเธอเจ็บปวดมากๆเลยเธอถึงได้เรียกประเทศไทยกลับคืนมาว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศเสียมนะคะและหลายคนที่อยู่ในประเทศไทยก็ยังไม่รู้นะคะว่าความหมายคำว่าเสียมที่ แปลว่าอะไรเนาะนะคะแล้วก็หลายคนคงไม่รู้ว่าคำว่าเสียมนั้นหมายถึงประเทศไทยเนาะนะคะ ครั้งหนึ่งอะนานมาแล้วพูดง่ายๆนะคะครั้งหนึ่งอะนานมาแล้วประเทศไทยเรานะคะ ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่ ชาวกัมพูชานะคะในการรับรู้ของชาวกัมพูชานะคะ คำภาษาเขมรใช้เรียกคนไทยนะคะและประเทศไทยมีสองคำคำแรกคือคำว่าเสียมนะคะ ออกเสียงว่าเสียมนะคะ ตรงกับคำว่าสยามเนาะคำนี้เป็นคำโบราณที่ปรากฏ หลักฐานการใช้มาตั้งแต่สมัยหลังพระนครเป็นอย่างน้อยและเพิ่งมีการเปลี่ยนเป็นคำว่าไถนะคะออกเสียงว่าไทยตรงกับคำว่าไทยนะคะไทย เช่นเดียวกับคำเรียกชื่อประเทศไทยนั่นเองนะคะ สาวกัมพูชาคนเนี้ยเธอได้เจ็บปวดมากๆเลยว่าทำไมถึงเรียก ชาวกัมพูชาว่าเขมร ก็จะให้เรียกว่ายังไงกัมพูชาก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของเขมรเขมรก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของเขมรถ้าเราเรียกประเทศนั้นว่าเป็นชาวเขมรเราผิดตรงไหนล่ะ ก็เขาเป็นเขมรแล้วเราจะให้เราเรียกว่าอย่างไรชาวกัมพูชาก็ใช่เป็นชื่อของประเทศแต่ประชาชนเราก็เรียกชาวประชาชนชาวกัมพูชาว่าเขมรไม่เห็นจะเจ็บปวดเลยอ่ะแล้วมาเรียกคนไทยว่าเสียมเสียมถ้ามาสมัยเนี้ยเด็กหลายๆคนคงจะไม่รู้เนาะว่าคำว่าเสียมนั้นแปลว่าประเทศไทยนะคะเธอก็ถามว่าถ้าเกิดว่าเธอน่ะ เรียกคำว่าเสียมแล้วเนี่ย คนไทยจะได้เจ็บปวดบ้างทำไมถึงเรียกกัมพูชาว่าเขมรทำให้เธอน่ะเจ็บปวดนะคะแล้วก็พูดไม่เพราะเป็นคนที่ คนไทยเป็นคนสำรวจ ภาษาไทยกับเขมรแต่ทำไม ไม่เรียกเขมรว่ากัมพูชาสะเอะมาเรียกเขมรทำไมในคำในคำพูดของเธอและความหมายนั้นของเธอเนาะนะคะนี่เธอคงจะคิดแต่มีอคติอยู่ในใจเธอคิดแต่จะว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดีในสายตาของเธอที่เธอก็บอกนะว่าเธออยู่ในประเทศไทยนะคะเธอทำงานอยู่เมืองไทยเธออยู่เมืองไทยแล้วก็พูดภาษาไทย ยัง ที่เรียกชาวเขมรอยู่ว่า เรียกว่าชาวกัมพูชาอย่าเรียกว่าเขมรนะคะเพราะเธอนั่นน่ะไม่ได้ชอบคำพูดนี้เลยและเป็นคำพูดที่คนไทยหลายๆคนเรียกชาวกัมพูชาว่าเขมรทำให้เขมรได้หลายคนนั้นเจ็บปวดเพราะคำพูดเนี่ยเป็นคำพูดที่ไม่เพราะเป็นคำพูดที่ดูถูกหรือว่าเหยียบย่ำกดต่ำให้ชาวกัมพูชาดูด้อยค่าลงไปในความหมายของเธอคงจะเป็นแบบนี้เนาะนะคะทีเนี้ย เราก็ได้ฟังความคิดเห็นของอีกสาวหนึ่งไปแล้วเราจะมาฟังคิด ความคิดเห็นของอีกสาวกัมพูชาอีกคนหนึ่งกันนะคะว่าเธอมีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่เธอมาอยู่ในประเทศไทยมาร่ำเรียนในประเทศไทยและเธอจะเป็นดั่งคน แรกที่เราได้ฟังกันมาแล้วหรือเปล่าไปฟังกันก่อนเลยเนาะนะคะ
โมเป็นคนสัญชาติกัมพูชา เชื้อชาติกัมพูชานะคะ แล้วก็เป็นคนเขมรนะคะพี่ๆ เอ่อ มีพี่ๆคนไทยแล้วก็เพื่อนๆคนไทยที่เรียนด้วยกันเนี่ยเขาถามว่า
เขมร
เอ้ยทำไมเรียกเองว่าต่างด้าวแล้วเองไม่โกรธวะ เออ ลิโฮไม่โกรธเพราะว่าต่างด้าวเนี่ยลิโฮเคยเรียนมานะ
เห็นไหมล่ะคะ
เขาบอกว่า คำว่าต่างด้าว เออ มาตราที่สี่ตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองนะคะ ในพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คำว่าต่างด้าวหมายความว่า คนบุคคลธรรมดาที่ไม่มีสัญชาติไทย นั่นแหละเขาถึงเรียกว่าต่างด้าวกัน จริงๆลิโฮเรียนมา แล้วทีเนี้ยเวลาคนเรียกต่างด้าวก็ไม่ผิดเพราะลิโฮก็เป็นคนเขมรไม่ใช่คนไทยไม่มีสัญชาติไทยไงเขาเลยเรียกว่าต่างด้าวใช่ไหมอะพี่ๆ <laughs> ลิโฮไม่โกรธจริงๆอันเนี้ยเวลาเรียกเขมรก็ไม่โกรธต่างด้าวก็ไม่โกรธหรือแบบบางคนเขาเรียกว่าเขมรน้อยอย่างเงี้ยเอ็นดูเวลาคนไทยเรียกอะน่ารักคือเรียกเขมรน้อยมาดิดิอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอ็นดูเวลาคนไทยเรียกอะน่า
เห็นไหมล่ะคะเราก็ฟังน้องสาวเอ่อชาว เขมรคนนี้พูดง่ายๆคือไม่โกรธกับคำว่าเขมรนะคะเธอรู้ถึงความหมายแล้วก็รู้ว่าความหมายนั้นเป็นอย่างไรเนาะนะคะกับคำว่าต่างด้าวหรือว่าคำว่าเขมรนี่เด็กสาวที่ อยู่ในเมืองไทยแล้วก็เรียนในเมืองไทยแล้วก็รู้ความหมายนั้นเป็นอย่างไรรู้กับคำที่เวลาเขาเรียกเราว่ามีความหมายอย่างไรรู้ว่าคนที่เขาคุยกับเราเขาคุยในฐานะแบบไหนเธอไม่ได้มีอคติเธอมองโลกในแง่ดีตลอดเวลาเธอมองโลกที่กว้างไกลออกไปนะคะเพราะว่าอยากจะให้หลายๆคนอ่ะเป็นอย่างน้องคนนี้เขาบ้างเธอมีจิตใจที่แบบว่ารู้ว่าอยู่บ้านเมืองเขานั้นควรจะทำตัวอย่างไรรู้ว่าอ่า เขาพูดมาน่ะทุกคำพูดไม่ได้ใช่ว่าจะเก็บมาพูดแล้วเอามาว่าทุกคำทุกคำพูดคือพูดออกไปน้องคนนี้เขารู้ดีว่าคำไหนเป็นคำพูดที่เขาพูดชมเชยคำพูดไหนเป็นคำพูดที่เขาพูดว่าเรานะคะมันไม่ใช่ว่าทุกคำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยอาจจะต้องเก็บเอามาคิดอยู่ทุกๆคำพูดมันไม่ใช่นะคะเพราะว่าบางคนน่ะถ้าเขามีอคติเพียงแต่ละคำพูดเราพูดไปน้อยนิดเนี่ยเขาก็เก็บมาเป็นเรื่องใหญ่เนาะนะคะแต่หลายคนที่เขามีจิตใจที่ มองโลกในแง่ดีแล้วก็คิดดีทำดีไม่ว่าคุณจะพูดอะไรออกมาเขาก็คิดไปในเรื่องที่ดีไปหมดเนาะนะคะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะคนเราบางครั้งเนี่ย เขาไม่ใช่จะว่าจะไปพูดไปว่าใครได้ง่ายๆถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุมีผลเนาะนะคะอย่าเก็บเอามาคิดเป็นเรื่องที่มันฝังใจอย่าเก็บเอามาคิดให้เป็นเรื่องเจ็บปวดในตัวเราเองเพราะหลายๆคนเขาไม่ได้ต้องการสร้างรอยแผลให้กับใครและเขาก็ไม่ต้องการที่จะสร้างความเจ็บปวดให้กับใครแต่คำพูดนั้นๆน่ะมันเป็นพูดที่พูดกันมาตั้งแต่ไหนๆมาแล้วจะให้เรามาเปลี่ยนแปลงในตอนนี้ หรือว่าจะให้เรามา ลบมันทิ้งออกไปน่ะโดยที่สามารถที่จะทำมันได้ในตอนนั้นไม่ว่าคุณจะไปที่ตรงไหนเราต้องยอมรับตัวเราเองอย่างที่น้องอาสาวเขมรคนนี้เขาพูดว่าเราต้องอายอมรับแล้วเขาก็ไม่โกรธเห็นไหมล่ะคะเราจะไปโกรธทำไมก็ในเมื่อทุกอย่างมันเป็นความจริงอย่างที่น้องเขาพูดเนาะเราก็ควรจะตระหนักเอาไว้ว่า คำไหนเป็นคำพูดที่รุนแรงคำไหนเป็นคำพูดที่เขาว่าให้เราเราไม่ใช่ว่าจะเก็บเอามาพูดทุกๆคำพูดและไม่ใช่จะต้องมากลั่นกรองคำพูดทุกๆคำมามันเป็นไปไม่ได้นะคะแล้วก็อย่ามีอคติกันนักเลยเนาะนะคะถ้าเราอยู่ในประเทศเดียวกันหรือว่าอยู่ในร่วมโลกเดียวกันแต่ถ้าพูดง่ายๆก็คือไม่ได้ว่าใครนะคะอันนี้ไม่ได้ว่าใครบอกก่อนถ้าไม่ชอบใจหรือว่าไม่พอใจที่เขาเรียกเราแบบนี้ก็กลับไปบ้านเราซะนะคะกลับไปอยู่บ้านเมืองของเราเราจะได้ไม่ต้องมาได้ยินคนอื่นเขามาพูดว่าเราให้เราเจ็บช้ำน้ำใจหรือว่าให้มาเรามาเสียดแทงหัวใจเราอยู่ลาไปแล้วนะคะคลิปนี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ